เที่ยวทัวร์นะ โอเคอายุเลยดี แล้วก็ไม่ได้โชด Look at it, get it shop like that. Wa e e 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 wa e e. Look at it, get it shop like that. Wa ma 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 ma. Look at it, get it shop like that. Wa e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  wa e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  wa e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  wa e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 . ชื่อมามาชื่อมามามาชื่อมามาชื่อมามามาชื่อมามาชื่อมามา Look at it, get it shop like that. Wa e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  wa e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  wa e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  wa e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 . ชื่อมามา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 มามา Look at it, get it shop like that. ชื่อชู Are you like that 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 that? Look at me now, the blue blue. Are you like that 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 that? Live you like me, live you like me, live you mama. Are you like that? Wa e e e wa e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  wa e wa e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  wa e wa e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  wa e wa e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 . ชื่อมามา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 มามา Look at it, get it like that. Wa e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  wa e wa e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  wa e wa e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  wa e wa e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 . ชื่อมามาชื่อมามามาชื่อมามาชื่อมามามาชื่อมามาชื่อมามา Look at it, get it like that. Boy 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 boy. Yeah yeah. Yo yo yo. เชียร์ทัวร์เชียร์ทัวร์ คาถานารูโตะระบือเจ้าโมระบือเจ้าบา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  ยัง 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 อันนี้เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยกลัวเสียง ลังสิตมันลาย เฮ้ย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 
ยอมไป
ลังสิตมันลายอะขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายอะขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมอะ
เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม
และสิบัตรไหนน้องระวังช้อนนะน้องแต่ไม่ชื่อต้องเสียนะน้องไม่ได้กลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนไม่ได้กลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนมาสองใจอ่ะพี่ไม่มีแต่ว่าสองทีอ่ะพี่พอไหวอ่ะให้น้องแล้วก็หน้าตาดีคนสาววิชีไม่ผัวใช่ไหม
พี่พอไหวยัง ไม่ผัวใช่ไหม
กินเหล้ากันอยู่ดีหันมาชีเพื่อนกูไปไหนวะแอบบอลจะอยู่สักทีฉันก็เป็นคนดีจัดไปจัด
เพื่อนกูไปไหนยัง จัดไปจัดไป
หนูมีผัว
อ่ะ
พี่มีเมีย
สมน้ำหน้า
มีชู้พี่ไม่ว่า
อะไร
อย่าอุ้มพี่ไปฆ่าก็พอ
ไหนขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องว่าทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม รถติดมันไรอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องว่าทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม
แล้วสิบันไลน้องระวังช้อนนะน้องระบายถือท้องเสียนะน้องไม่ได้กลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนไม่ได้กลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนมาสองใจอ่ะพี่ไม่มีแต่ว่าสองทีอ่ะพี่พอไหวอ่ะเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีเขาถามพี่ทีไม่มีผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีหันมาชีเพื่อนกูไปไหนวะแอบมองเธออยู่ทันทีฉันก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอย่าแซมแลมโหเธอและโตปาซีรัต เฮ้ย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 
น้องโคกอยากกินหรือเปล่า
อ่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ย อยากกินนมครกพี่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอ่อน
อ่าฮะ
อยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณหอมกินตลอดเก็บตังมาได้ทันทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดเกิดมาออกมาอย่างดีวันนี้ซอรี่นมครกมันหมด
มันหมดนะจ๊ะโทษทีคดีขายดีนะคะคนสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคนสวยอะไส้ไหนอะไส้ทานแล้วไส้พองไส้ผักชักดักคนสวยแต่อาหมวยอะไม่กินผักป้าบอกตับผักชีนะอาหมวยอะมันหมดนะโทษทีขายดีนะคนสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอะแถมฟรีนะคนสวยอะไส้ไหนอะไส้ทานแล้วก็จัดหนักแล้วคนสวยแต่อาหมวยอะไม่กินผักป้าบอกตับผักชีนะอาหมวย
เฮ้ยเฮ้ย โยโย ใคร
เยอะ
นมครกคนไหนขาย
เยอะ
แม่ขายแม่ขายแต่เหล้าอ่ะเฮ้ย
เยอะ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 
อยากกินนมครกพี่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอ่อนอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณหอมกินตลอด
อ่าฮะ
เก็บตังมาได้ถึงที่วันดีคืนดีไม่เคยจะหมดเกิดมาบอกมาอย่างดีวันนี้ซอรี่นมครกมันหมด
มันหมดนะจ๊ะโทษทีคดีขายดีนะคะคนสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแต่ป้าแถมฟรีนะคะคนสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทานแล้วไส้พองไส้ผักจัดหนักคนสวยแต่อาหมวยอ่ะไม่กินผักป้าบอกตับผักชีนะอาหมวยอ่ะมันหมดนะโทษทีขายดีนะคนสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคนสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทานแล้วก็จัดหนักนะคนสวยแต่อาหมวยไม่กินผักป้าบอกตับผักชีนะอาหมวยมวยมวย
โฮ้ยโฮ้ย โฮ้ยโฮ้ย เหล้ามา แบง กินไหมเหล้าอ่ะ พี่จ๋าพี่จ๋านักร้องชายหนูกินเหล้าเก่งมากเทมาเทมาเพียวๆเตรียมแก้วแล้วมึงโดนแน่
เออ ดึงเชงไว้ก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไป เชงเชงไว้ก่อนไฟมันอันตราย
อ่าฮะ
แรงเชงไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข เข้าไป
มาแล้ว
เชงเชงไว้ก่อนไฟมันร้อนไฟมันร้อนไฟมันอันตราย
อยู่
นี่ฮอตดัง กินเหล้าก่อนกินเหล้าก่อนค่อยร้อง อยู่ในปาร์ตี้ฮอดังเดอะไฟเออร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอดังเดอะไฟเออร์เรามาเป็นโอ้ยแบงค์ร้อย เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย the fire อยู่ในปาร์ตี้ฮอดัง the fire เราเธอเซ็กซี่ฮอดัง
ลีลาเยอะซะด้วย
the fire เรามาเป็นผู้ชายชอบเต้น the fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย the fire
สุดยอด
โอ้ย เราเพียง
ลีลาดีเหลือเกิน
ไอ้นี่กินไปตั้งสองเป๊กไม่ได้แบงค์ร้อยเลย ก็เป็นลูกผู้ชายไม่เคยกออายไม่เคยกอไต่ชอบความอันตรายไม่เคยรอดไม้แลนไฟเคยยิงจับก็เคยรับประกอบในรอยเลี้ยวแสงอันตรายก็จะไฟแผดพอผู้ชายให้วอดไม้จะกับสวยเบสไตล์เอาไปเอาไปตับต่อไปเอาไปคืนเขาทำกันก็ไว้ก็ข่าวผ่านจากนั้นละไม่สไตล์เดี๋ยวเราก็ไปเดี๋ยวเราเจอกันตูมเดียวคงวอดไว้บนไลกันจะกับรักแอกฉันทำประกันว่าต้องว่าแน่นอนไม่มีก็จดไม่มีก็จะไม่มีมันเมาแน่นายแล้วก็จะทุกฉากทุกๆตอนจะมีแต่ความสั้นจะระวังเอาไว้นะคนนี้พี่จะเอามาดับไฟ
ลูกผู้ชายไม่เคย ไอ้ปาเตฮอนยะ อยู่ในปาเต้ฮอนยังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่ฮอนยังกับไฟเยอะไม่ว่าเป็นผู้ชายชอบเลยกับไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไฟเยอะอยู่ในปาเต้ฮอนยังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่ฮอนยังกับไฟเยอะไม่ว่าเป็นผู้ชายชอบเลยกับไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไฟเยอะ
เอาแก้วคืนไป เต้นก่อน
ไฟเยอะไฟเยอะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวคนสวยด้วยแล้วกันครับ
แม่จ๋านักร้องชายกินเหล้าเป็นนักร้องก็หญิงก็กินเหล้าเป็นนะ
ย
ยังไหวหรือเปล่ายังไหวหรือเปล่านะ
ย
ยกไปยกไปวัยรุ่นไป
ช่วงนี้ขออนุญาต
สอง สองมือสองมือยกขึ้นมา
เชียร์ทัวร์ 3
หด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 
1 โอฮะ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 โอ
โอ้
โอฮะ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 โอ
โอ้โอ้
ย
โอ้ โอ้ย
โอเจอดองสะแบงว่าถึงไปแล้วก็รวงก็โรยฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาเขาฟ้าขอฝนละคนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่ต่างไปโดนโอฮะโอละนอ
โอ้โอ้ นะ
พินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีโต เฮายังเฮายังกองให้เยอะตุ่มโฮมกันให้บุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบางไปไล่โอ้โหโอ้ละนอ
และ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักมันใจหายเหนื่อย
เฮ้ย
คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งก็ไม่แตกเป็นน้อยตกปุยอุ้ยไม่กล้วยเป็นวีโอ้โหโอ้โหโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงสมทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันต้องกันสักลากลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอจังว่าสาว โอจังว่าสาวซ้ำน้อยสองกันอายคอยเจ้าบ่ตาวที่ทอดเด้ชนะใจปวดลาวอ่ะปวดลาวปวดลาวปวดลาวใจหัวเจ้าอายุใสแห่บังไฟด้วยกันไปก่อนอายยังหำฮอดน้องจะเดืออายยังหำฮอดคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักเพราะใจหายเหนื่อย
เฮ้ย
คืนวนมาแผ่นดินอีสาน
ไปไปไป
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งยังไม่แตกเป็นนวลตกกุยอุ้ยยังไม่กล้วยเป็นวีโอ้โหโอ้โหโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงสมทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันจะต้องโศกกลับคืนมามันต้องการสักครากลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ ชะชะ โย
โอ้
โย